สวัสดีครับตอนนี้ช่องนีโปนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Teardown นะครับที่เป็นเกมลักษณะท่าทางคล้ายๆเหมือน Minecraft เลยทีเดียวนะครับเหมือนเลยใช่เลยก็ว่าได้นะครับแต่มันจะมีกราฟิกที่สวยกว่าแล้ว เราจะสามารถ พังของได้ทุกอย่างนะครับบนโลกใบนี้ในเกมนะฮะนะครับ ซึ่งในเกมของเราเนี่ยเราก็ต้องไปทำตามภารกิจนะครับก็คือเป็นเหมือน เขาเรียกว่านักทำลายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพวกแบบว่าเขาต้องการที่จะต้องการให้เราไปทุบบ้านอ่ะเราก็เหมือนพวกสักดาทุบบ้านนะครับนะมีใครจะรู้สักสัปดาห์ทุบตึกไหมผมนี่แหละนะครับนะแต่จะเรียกว่าไอ้ข่อยทุบตึกแล้วกันนะครับนี่คือบ้านของไอ้มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวนึงนะลีอะไรนะเฮ้ยบ้านของ มันชื่ออะไรวะรีเคมิคอลเหรอ1992นะกูไม่อ่านแล้วต่อไปทุบแม่งเลยอ่านยากทุบแม่งเลยนะครับเขาจ้างเราให้เรามาทุบเราก็มาทุบนะครับนะในภารกิจนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะให้เรา เหมือนไปเอาคอมพิวเตอร์นะครับนะออกจากบ้านนะครับนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ใช่บ้านมันหรือเปล่าหรือ <laughs> เป็นบ้านศัตรูคู่แค้นนะครับนะ เอาละนะเราจะเคลียร์ก่อน โทษทีนะครับเขาให้กูแค่มาเอาคอมกูพังบ้านเขาด้วย <laughs> โอเคขอโทษทีที่นี่มีคอมหรือเปล่านี่เรียบร้อยนะครับภารกิจของเราคือเอาคอมไป รักษานะครับนะไปเอาคอมมานะครับแล้วก็ไปซ่อมนี่แม่น้ำกูมาทำไมวะเนี่ยนะครับนะ เอาล่ะต่อมานี่คือบ้านหลังนี้นะครับนะนี่คือคอมพิวเตอร์ที่ผมจะต้อง ไปเอาซึ่งมันอยู่ชั้น2นะครับนะ กูจะไปเอายังไงวะเนี่ยนะครับนะเปิดประตูนะครับ อุ้ย ทำไมกูชอบทำประตูบ้านพังวะเนี่ยขอโทษที มือกูเป็น The Hulk กระชากแรงไปหน่อยนะครับเฮ้ยขวางทางบอก บอกแล้วนะครับเราทุบได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ดึงประตูออกมาดึงประตูมา มันไม่ออกวะไอ้นี่ขอโทษทีนะครับนะที่ผมต้องพังประตูบ้านของใครก็ไม่รู้นะครับนะไอ้นี่อาจจะเป็นหัวขโมยก็ได้นะครับไอ้จ้างเราเนี่ยนะฮะนะ เอาละแต่กูไม่รู้อ่ะกูทำภารกิจให้คุณศักดาก่อนนะครับโอ้ยประตูพังโทษทีว่ะนะครับเอาละเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับนะเอาแค่ประตูเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะนะครับนะ เฮ้ยโอ้โหเอาไปขายได้นะครับมึงเป็นโจรไหมเนี่ยไอสัตว์ เฮ้ยมึงเป็นโจรไหมเนี่ยนะครับแม่งเอาของคนอื่นเล่นนะครับนะเปิดประตูนะครับนะเราจะไม่เปิดแรงๆเอาละได้แล้วนะครับเฮ้ยเราขโมยของคนอื่นปะเนี่ยนะครับ เอาละนะครับนะโอ้ยนะครับกูมีหน้าที่แค่มาเอาคอมมารักษาคอมนะครับนะแต่กูเอาขโมยรูปภาพเข้าไปด้วย <laughs> มาแมนทุบตึกแล้วมันคือบักขี้ขโมยแล้วนะครับนะเอาละต่อไปนะครับก็คือตรงนี้นะครับนะก็คือไปเอาคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งเอาละนะครับแม่งเอ้ยเฮ้ยขโมยทีวีได้ไหมวะแม่งมีทีวีด้วยนะครับกูอยากได้ทีวีว่ะ โอ้ยไม่ได้นะครับนะงั้นกูพังแม่งเลยไม่ได้โอ้ย <laughs> โทษที <laughs> เอาละมันอยู่ไหนวะไอ้นี้นะครับอ่ะ มันอยู่ไหน จุด มันอยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ชั้น2ว่ะทุบได้ไหมทุบอิฐได้ไหมครับเรามีค้อนนะครับนะสิ่งที่มันให้มาตั้งแต่แรกนะครับจะมีถังดับเพลิงนะครับเอาไว้ดับไฟแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสเปรย์นะครับเอาไว้ฉีดเวลาทุบนะครับนะมันช่วยเล็งเป้าได้แต่ก็เนาะเรามีคนงานคนเดียวไม่รู้จะช่วยอะไรนะครับนะเอาละมาเราจะ ทุบกำแพงแม่งเข้าไปเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย เราเข้าไปได้ด้วยเว้ยเฮ้ยนะครับเฮ้ย พังได้ไหมเฮ้ยพังได้ด้วยเอาเว้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะนะครับลงมานิดนึงนะครับนะผมจะ ว่าคอมมันน่าจะอยู่ไปด้านบนนะโอเคเอาละมาปึ๊บปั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 ๊บจับนี่คอมอยู่ไหนคอมอยู่ไหนอันนี้อะไรวะอ้าวไม่ใช่คอมแล้วกูขึ้นมาทำไมวะเนี่ยอ๋อนี่คอมนะครับเจอคอมแล้วนะฮะโอเคตอนนี้ mission ผ่านแล้วนะครับนะเราได้คอมมาแล้วแล้วยังไงต่อวะเนี่ยนะครับอ้าวแล้วกูจะออกยังไงเนี่ยนะครับเฮ้ยเอากูออกไปเอา ประตูเขาก็มีตรงนี้แล้วทำไมกูไม่เข้ามาดีๆวะเนี่ยนะครับโอเคตอนนี้เสร็จภารกิจแล้วนะครับเนาะตอนนี้ผมขโมยรูปภาพของ โมนาลิซาไปนะครับ <laughs> ไปแหละสักดาทุบตึกนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับนี่คือข่อยทุบตึกนะครับจากบริษัท LGS นะครับนะเฮ้อเอาเดี๋ยวไปขโมยของเสร็จปุ๊บหนีแล้วก็เอา <laughs> เอาคอมเข้าไปด้วยนะครับนะไม่เอาไปให้เขาหรอกนะครับเอาไปใช้เองนะครับนะโรคจิตมากนะครับ เอาละครับนี่จะเป็นการเล่นแบบ mod เอาละผมจะไม่เล่นแบบว่าแคมเปญแล้วนะครับผมจะเล่นแบบ mod ไปเลยนะครับนะซึ่งแบบ mod อันนี้จะเป็นเหมือนการขับรถนะครับนะ อันนี้คืออะไรวะนะครับขับรถผมไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่า mod driver อ๋อขับรถทั้งเกมโอ้มีขับรถด้วยอย่างนี้ก็มีไว้เฮ้ยนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับปั๊บโอ้ยไม่มี drift ด้วยเว้ยเกมขับรถไปเนี่ยนะครับโอ้โหอ้าวรถกูติดเฮ้ยเล็กกูติดเอ้าชิบหายกูแล้วฮะกูเก็บผ่านนี่ก็ได้สัตว์เดินเอาดีไหมเนี่ยเฮ้ย มานี่ลากรถก่อนนะครับลากรถรู้สึกว่ารถจะไม่ไปชิบหายแล้วเวลาจะหมดแล้วโอ้ยไอ้รถกูเดินไปก็ได้กูเดินไปก็ได้เอ้าโอ้โห มันระเบิดตัวกูทิ้งเลยท่านผู้ชม แล้วนี่ก็คือ อะไรวะเนี่ยนะครับบ้านหลังหนึ่งนะครับนะเปิดประตูโอ๊ย กูไม่ตั้งใจจะทุบนะ สงสัยเป็นบ้านของเราแหละนะครับนะที่นี่นะครับรู้สึกเหมือนจะเป็นสวรรค์นะครับนะ ถ้าไม่มีคนอื่นก็นี่แหละบ้านเรานะครับมาพังบ้านเรากันดีกว่านะครับ พังพังพังผมบอกเลยนะครับมันพังได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับนะ นี่พัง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 เรื่องเรียบร้อยโอ้โหดูดิหลังคาร่มเลยทีเดียวนะครับนะเราสามารถจับหลังคาได้มึงเป็นเดอะฮักปะเนี่ยมึงจับหลังคาได้นะครับนะดูดิโอ้โหโคตรบ้าบอ โอ้โหอย่างกับไมน์คราฟนะครับนะแต่ชัดกว่านะครับ แล้ว mod ต่อไปนะครับอันนี้คือ mod อะไรวะเนี่ยนะครับนะ รู้สึกว่าจะเป็นอ๋อรวมทุกอย่างนะครับนะ รวมทุกอย่างเหรอ ดูดิโอ้โหสิ่งก่อสร้างทุกอย่างนะครับนะที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะอุ้ย ครับมีเครื่องเล่นด้วยเฮ้ยนะครับแล้วลองขับดูดิจะเป็นยังไงนะครับนะลองชนดูแม่งดูดิจะเป็นยังไงป๊าบขับมาแล้วนะครับนะ ตูมโอ้พระเจ้าช่วยโอ้โหชนแรงนะครับนะเอาละอันนี้เอาอะไรอีกดีเอารถไถแม่งเลยนะครับนะรถเขาเรียกว่ารถยกอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันรถลากไม่รู้แหละเรียกอะไรก็ไม่รู้นี่โดนแน่มึงป๊าบ โอ้โหชนแรกชนแรกโอ้ยเอาละเว้ยโอ้ไอ้คอยก่อสร้างมาแล้วโอ้โหนะครับนะเฮ้ยแม่งมีเรือด้วยว่ะท่านผู้ชมมีเรือด้วยนะครับ มีเรือด้วย โหชนท่าน้ำได้ไหมเนี่ยผมว่าเกมนี้น่าจะชนได้หมดทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับนะดูกัน ป๊าบชนแม่งท่าเรือไปเลย ตัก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 โอ้โหเอาดิเอาดินะครับนะโหดูเรือเราก็เละเหมือนกันนะครับดูดิ ตัวเรามันไม่เห็นตัวเรานะครับดูดิ นะครับที่จริงคนมีตัวเรานะ อ่ะเอาละกูกลับมาเล่นภารกิจต่อดีกว่านะครับนะมารับภารกิจกับคุณยายเทซี่ทาซี่ไม่รู้เหมือนกันทาสีกูเรียกแม่งหมดอะเอาละครับคุณยายนะครับคุณยายบอกโอ้ฉันอยู่บ้านนี้มานานแล้วฉันต้องการที่จะทำลายบ้านนี้มันทรุดโทรมและมันเก่าแก่ที่สุดได้เลยนะครับคุณยายครับนี่คือหน้าที่ผมไม่ต้องกลัวนะครับนะเอาละมาจัดการนี่พังพังโอ้ไม่ใช่พังอย่างนี้ไอ้สัตว์เอ้ยกูแค่ต้องการให้มึงทุบชั้นสองไอ้สัตว์ไม่ใช่พังทั้งบ้านโอ้ยอ้าวกูตาย กูตาย บักคอยก่อสร้างคอยทุบตึกตายในหน้าที่ อ่ะไม่เป็นไรนะครับข่อยคนที่สองก็ยังมีอยู่นะครับนะ <laughs> บริษัทนี้ไม่มีวันตายเว้ย นี่พังแม่งเลยนะครับนะเอาละคุณยายไม่ต้องห่วงนะครับผมจะไถรถไถบ้านท่านให้หมดไม่เหลือแม้แต่พื้นดินเฮ้ยแม่งมึงจะทำยังไงไม่ให้เหลือแต่พื้นดินวะเนี่ยนะครับนะเอาละมาเอาละนะครับคลิกขึ้นคลิกลงนะครับนะโอเคทางบ้านใช่ไหมคุณยายนี่เรียบร้อยนี่เรียบร้อยกวาดดึงกวาดดึงนะครับนี่เอาดิเอาดินี่กวาดนะครับคุณยายไม่ต้องห่วงผมทำบ้านคุณยายให้ดูดีแน่นอนนะครับนะ เอาละยืนขึ้นไป นี่บ้านคุณยายไม่ต้องห่วงนะครับคุณยายรู้สึกว่าจะเก็บของออกหมดแล้วนะครับนะ คุณยายนี่นะครับขนของออกเองยังไงวะเนี่ยนะฮะเอาละเราจะใช้ระเบิดช่วยนะครับนะ ปั๊บมาโยน ตูม ตูมนะครับผมว่าเราต้องพังประมาณชั้นหนึ่งให้มันล่มว่ะเฮ้ยมึงอย่าไปตีดิตีระเบิดมึงตายอีกรอบนะครับ นี่นะครับเราต้องพังโครงสร้างด้านล่างก่อนนะครับฐานด้านบนมันจะพังได้นะครับไม่ใช่เราพังทีละส่วนนะครับมันจะไม่พังเอาแต่อันนี้แหละ นี่ทุบไปดินะครับนะค่อยๆทุบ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 เรียบร้อยนะครับตอนนี้โครงสร้างบ้านกำลังจะบิดเบี้ยวถ้าผมตีตรงนี้เชื่อไหมจากค่าสมการแล้วมันน่าจะตกปั๊บ เฮ้ยไม่ตกอะไรวะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงวะเนี่ยนะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้เอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมีนี่เพราะว่าผมมีถังแก๊สนะครับนี่ปล่อยไปตูมเป็นไงชอบใจไหมคุณยายผมพังเร็วยิ่งกว่าอะไรซะดีนะครับนะคุณยายบอกโอ้โหฉันไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นฉันแค่ต้องการให้แกพังชั้นสองไม่ต้องห่วงครับคุณยายนะครับเพราะผมจะพังแม่งทุกชั้นเลย คุณมีปัญหาคุณเรียกคอยทุบตึกได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะทุบไม่ว่าจะสร้างคุณเรียกเราได้ ตลอดเวลา ตลอดเวลาจริงๆที่ฉันมีเธอที่เธอมีฉัน บักคอยทุบตึกอยู่ที่นี่โทรได้ที่เบอร์ 0988725410 เบอร์ใครวะ ลองโทรไปดินะครับมาระวังนะเขาอาจจะด่าพ่อน้องก็ได้นะครับอย่าไปโทรแล้วกันกูไม่รู้เบอร์ใคร ฉันคือไอ้คอยทุบตึกโยนตุ้มโอ้โหสุดยอดว่ะแม่งอยากจะโยนโบริ่งนะครับเอาระเบิดกูจะหมดแล้วนี่หว่าชิบหายแล้วกูจะใช้อะไรพังวะเนี่ยนะครับ นี่โอ้โหนะครับเอารถไถนี้ก็ได้เดี๋ยวมึงได้รู้เรื่องไปลูกพ่อมาโอ้โหคันนี้แม่งเร็วว่ะคันนี้แม่งเร็วว่ะเอาแหละผมจะราบเป็นหน้ากองแล้วนะคุณยายโอ้โหทำไปเลยฉันเกลียดบ้านหลังนี้อ้าวเนี่ยบอกคุณยายบอกให้ผมพังแค่บ้านชั้นสองเฮ้ยดูดิแม่งโคตรไม่สมจริงเลย <laughs> คุณดูครับนะ บ้านสองชั้นลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับทั้งที่ฐานแม่งเละหมดแล้วนะครับฐานแม่งอยู่เหลือแค่ตรงเนี้ย <laughs> คุณว่าเรื่องจริงมันจะค้ำได้ยังไงวะนะครับดูดิ <laughs> โคตรแปลกประหลาดนะครับอ่ะทุบดีอ้าวเฮ้ยยังอยู่ กูงงเลย อยู่ได้ไงวะอยู่เพราะนี่เหรอ เพราะนี่เหรอ โอ้โห เดี๋ยวกูช่วยสองข้ออ่ะต่ออีกรอบหนึ่งอ่ะมาแล้วครับคุณยายไม่ต้องห่วงนี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับบ้านเละแล้วนะครับนะคุณยายบอกโอ้ทำให้มันสิ้นซากด้วยสิไอ้คอยเอ้ยฉันจ้างแกมาให้พวกแกมาทำนะเว้ยโอเคไม่ต้องห่วงครับคุณยายผมจะพังให้หมดแบบราบเป็นหน้ากองนี่ไม่ต้องห่วงครับคุณยายมันจะไม่เหลือแม้แต่เศษขี้เถ้าอะไรทั้งสิ้นนะครับมาเอาละชนเข้าไปชนให้คุณยายเขาเร็วเดี๋ยวคุณยายเขาหัวร้อนนี่เรียบร้อยนะครับ mission assemble นะครับนะเรียบร้อยพูดที่อะไรของมึงไว้ assemble อะไรนะฮะโอเคนะครับนะ มันก็ให้เราพังบ้านนะครับแล้วก็ให้เรา พังรถคุณยายบอกยังไม่หมดโอ้ได้เลยครับผมจะทำให้มันหมดแน่นอนนะครับนะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังตรงนั้นมันเป็นป้ายชื่อฉันจะเอากลับบ้านไปบ้านหลังใหม่ไม่สนนะครับกูพังหมดอ่ะกูพังหมดอ่ะนะครับมาบอกให้กูพังกูก็พังหมดอ่ะเอาดิเอาดิมา พังแม่งโคมไฟโอ้ยโคมไฟฉันจะเอาไปในบ้านหลังใหม่แกจะทำโอ้ย ไอ้นี่นะครับผมพังหมดแล้วครับคุณยายเฮ้ยแกอย่าทำต้นไม้โบราณไม่โอ้โหนะครับกูพังหมดอะพังหมดอะครับผมพังหมดนะครับคุณยายโอ้กูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเฮ้ยตรงนั้นอย่า บ้านหลังกูที่กูสร้างกับตาโอ้โหเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยโอ้โหนะครับกับแฟนกับผัวแกนะครับโอ้โหเรียบร้อยกูพังหมดนะครับนะสิ่งในความทรงจำของคุณยายกูพังหมดทุกอย่างนะครับนะ เอาละคุณยายครับไม่ต้องห่วงนะครับนะนี่คือ service ของผมนะครับผมแถมให้นะครับนะ ถ้าคุณยายสมัครกับเราเราจะพังหมดทุกอย่างนะครับนะ ไม่เว้นแม้แต่ของที่คุณยายบอกห้ามไม่ให้เราทำเราก็จะทำนะครับ <laughs> ไม่เหลือไฟแม้แต่โคมเดียวนะครับนะ นี่นะครับชนแม่งเลยนะครับนะโอเคนะครับคุณยายโอเคเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับนะไม่ต้องเหลืออะไรทั้งสิ้นโอ้ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้กูไม่น่าจ้างมึงเลยสิ่งที่กูสร้างกับผัวกูบ้านเล็กๆเนี่ยแม่งเอ้ยขอบคุณนะครับที่ทำบริการกับเรานะครับนะคอยทุบตึกจะอยู่กับคุณตลอดชาติตลอดไปนะครับโอเคถ้าคุณคิดว่าการจ้างงานนี้เป็นสิ่งที่ดีคุณก็จ้างเราได้นะครับนะคอยทุบโทรได้เลยเบอร์ 099999994299998198776543210 ตุ้มระเบิดนะครับนะโอเคไปละสำหรับแค่นี้ Teardown จบละ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวผมมีเพจ Facebook นะครับ เพิ่งเปิดมาใหม่ชื่อ A JECT PRo นะครับ ไปกดติดตามกันด้วยนะ